ร่างกายเรานี้แสนมีค่าเกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่าเราไม่อยู่เราไม่ใช้ในร่างเรา ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้เราได้บุญ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง ชีวิตมีได้ก็ต้องมีเสีย นี่คือการพังของ เตาอบ นะฮะ ยอดไม้ใบหญ้า ต้นกระเฉดต้นสะเดา อยู่หลังบ้านต้นขี้เหล็ก เสียแล้วฮะ เหตุผลที่มันเสียเพราะอะไร นู่น นู่นลูกอีสองตัวนั่น <laughs> นู่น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  ลูกอีบอมันมากระแทก เสียใจมากเลยฮะ ไม่มันน่าโมโหจริงๆนะท่านผู้ชมนู่น ไหนตัวมันอยู่ไหน ไอตัว มันมากระแทก นู่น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 มันอยู่นู่น นู่น โอ้ เศร้าเลยครับท่านผู้ชมใส่ยังโก้เลย มันร้าวแล้วด้วยมันกระแทก เนี่ย ยอด ขี้เหล็ก อยู่หลังบ้าน นู่น นู่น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  นู่นลอดยอดขี้เหล็กอยู่นู่น เศร้าเลยฮะ นี่อยู่หลังบ้าน ยอดขี้เหล็ก แย่เลยฮะ นะฮะนี่คือ งานที่เรา เสียหาย เอาละฮะไม่เป็นไรชีวิตนี้ยังมีหวังนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ นี่คือ เตาอบระเบิดแล้วขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ